วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเนาะด้วยโปรแกรม LumaFusion นะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับตัวโปรแกรม LumaFusion เนี้ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง iPhone iPad นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดต่อการใส่เสียงเพลง หรือว่าการใส่ตัวหนังสือนะครับผมสวัสดีครับผมเข้มนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEM LIFE นะครับผมเป็นเพื่อนที่จะช่วยให้คุณสร้างสื่อได้อย่างมั่นใจนั่นเองนะครับก็ถ้าใครมาใหม่สำหรับช่องนี้เนี่ยยังไงรบกวนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมานะครับหน้าตาที่ได้ก็จะประมาณแบบนี้เนาะก็ไม่ต้องตกใจนะครับเนื้อหาตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีปุ่มอะไรค่อนข้างเยอะนะครับก็แสดงถึงความเป็นแบบมืออาชีพสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับผมปรับแต่งได้เยอะมากเนี่ยอันนี้ confirm นะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะเริ่มทำการตัดต่อเนี่ยเราต้องทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับผมทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะวิธีการสร้างนะครับให้เราไปที่ตรงด้านซ้ายมือนะ ด้านซ้ายมือเล็กๆตรงนี้นะครับผม กดคลิกให้มันอยู่ในแถบเดียวกันก่อนนะครับ อ่ะทีนี้พอเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยเราจะสังเกตว่าของผมก็จะมีโปรเจกต์ค่อนข้างหลายอันเนาะคือผมตัดต่อมาค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่โหลดมาใหม่เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะยังไม่มีอะไรนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมก็ให้เราทำการสร้างโปรเจกต์กันนะครับกดไปที่ตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกเล็กๆตรงนี้ครับผม ด้านซ้ายมือเล็กๆตรงนี้กดคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ อ่ะทีนี้ก็ให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราได้เลยนะครับผม ผมจะตั้งเป็น KEM LIFE โปรเจกต์แล้วกันนะโอเค KEM LIFE โปรเจกต์ จากนั้นกดปุ่ม Done ได้เลยนะกดปุ่ม Done ได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะจริงๆมันปรับอะไรได้เยอะนะแต่ผมมองว่าเอาแบบง่ายๆแล้วกันเนาะเราไม่อยากจะต้องไปอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับให้เราไปที่ตรงนี้ครับตรง Frame Aspect ตรงนี้นะครับผม Frame Aspect นะกดคลิกเข้าไปครับ ทีนี้ทางโปรแกรมเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะเนาะ Frame Aspect เนี่ยคืออะไรมันก็คือตัวขนาดของคลิปวิดีโอนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นขนาดแนวตั้งนะครับสำหรับ ไอ จี อะไรก็แล้วแต่หรือว่าขนาดสี่เหลี่ยมสำหรับ Facebook อะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นขนาดแนวนอนสำหรับ YouTube แบบนี้อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ก็สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับผมคลิปวิดีโอนี้เอาเป็นแนวนอนแล้วกันเนาะเอาเป็นแนวนอนเป็นแบบอัตราส่วนปกติที่เราเคยเห็นกันหรือว่าอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะครับ ก็คืออัตราส่วนอันนี้กดให้ดูก่อน อ่ะอันนี้นะครับผมอันบนสุดเลย นี่ สิบหกต่อเก้า Landscape นะกดคลิกเข้าไปเลยครับอ่า จากนั้นกดปุ่มบวกเล็กๆตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดเข้ามาบวกเล็กๆตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ อ่าโอเคทีนี้เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้พร้อมที่จะเอามาตัดต่อแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวขั้นตอนของการ import ไฟล์วิดีโอเพื่อที่จะเอามาตัดต่อกันเลยครับโอเคครับผมทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการ import ไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยเข้ามาตัดต่อกันนั่นเองนะครับก็ให้เราไปที่ตรงด้านซ้ายมือก่อนเลยนะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายมือกดคลิกเข้าไปเลยครับ ทีนี้ตรงด้านซ้ายมือนะครับให้เราไปที่ตรงนี้เลย Photo ตรงนี้นะครับผม Photo ตรงนี้นะ คือตรง photo ตรงนี้มันก็คือเป็นไฟล์วิดีโอที่อยู่ในเครื่องมือถือของเรานั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นให้เราไปที่ตรงวิดีโอนะ ปึ๊บ ผมก็จะไปเลือกวิดีโอมาสัก วิดีโอหนึ่งแล้วกัน เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นวิดีโอแนวตั้ง ผมขอเอาวิดีโอแนวนอนดีกว่า อ่ะเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผม เป็นวิดีโอที่ผมไปทะเลแล้วกันนะ ก็ผมก็จะลากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ลากคลิปวิดีโอนี้เอามาวางไว้ในไทม์ไลน์ของเรานั่นเองนะครับผม กดจิ้มค้างไปที่คลิปวิดีโอของเราตรงนี้ได้เลยนะ จิ้มค้างปุ๊บ อ่า พอเราจิ้มค้างแล้วเนี่ย เราก็ลากเอามาวาง แบบนี้ ปุ๊บ แค่นั้นเองนะครับผม เห็นไหม คลิปวิดีโอของเราเนี่ย จากตรงเนี้ย จากตรงนี้นะครับ ก็จะถูกลากเอามาวางไว้ตรงไทม์ไลน์ ตรงนี้แล้วนะครับผม เพื่อที่จะเอามาเริ่มทำการตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับ เห็นไหม ง่ายๆนะครับผม หรือว่าถ้าใครมีคลิปอื่นก็สามารถที่จะ กดลากเอามาวางได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมขอหาคลิปก่อน ส่วนใหญ่เป็นแนวตั้งเนาะ อ่ะ สมมติถ้าเป็นคลิปวิดีโอนี้ ผมก็จะจิ้มค้าง ลากเอามาวางต่อกันได้ อ่า แบบนี้นั่นเองนะครับผม หรือว่าเป็นคลิปอันนี้ก็ลากเอามาวางแบบนี้ อืม โอเค โอเค ทีนี้พอเราเอาคลิปของเราเนี่ยลากเอามาวางไว้บนไทม์ไลน์ของเราแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับผม เราจะมาเริ่มทำการตัดคลิปกันนั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตัดคลิปกันเลยนะครับ ก็สมมติถ้าเป็นคลิปวิดีโอนี้เนาะ เป็นคลิปวิดีโอที่ผมเดินไปเดินมาอยู่ตรงทะเลตรงนี้นะครับผม ก็สมมุติถ้าผมมองว่าเฮ้ยคลิปตรงนี้มัน มันยาวไปนิดนึงเนาะ ผมสามารถตัดได้นะ วิธีการตัดนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้ ตรงเส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้าๆตรงนี้ เส้นสีฟ้าๆตรงนี้คือ playhead นะ คือมันเอาไว้ให้เราเนี่ยได้เลื่อนดู preview นะครับ หรือว่าเลื่อนดูจุดต่างๆของคลิปวิดีโอของเราเนาะ คือไอ้ที่เพื่อนๆเห็นรูปเอาตัววิดีโอตรงนี้ คือเป็นการแสดงผลในตำแหน่งของ playhead ตรงนี้ที่ เอาไปวางอยู่นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะเลื่อนไปซ้ายขวาเห็นไหม ไม่ว่า playhead ตรงนี้จะเลื่อนไปจุดไหน ตัววิดีโอตรงนี้ก็จะแสดงผลของตัว playhead ตรงนี้นั่นเองนะครับผม หรือว่าของตัวขีดๆตรงนี้นั่นเองนะ คือไม่ว่าขีดตรงนี้จะไปอยู่ตรงไหน มันก็จะแสดงผลตรงนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราจะตัดเนี่ย เราก็ต้อง เอาตัว playhead ตรงนี้ หรือว่าเอาตัวขีดๆตรงนี้ไปเลือกในจุดที่เราต้องการที่จะตัดนั่นเองนะครับผม สมมติ สมมตินะ สมมติว่าผม อยากจะให้คลิปของผมเนี่ย โอเค เป็นผมเดินเข้ามานะ เดินเข้าไปปุ๊บ เดินตึ๊ดๆๆเข้าไป โอเค ผมอยากจะให้คลิปจบแค่เนี้ย อ่ะ ผมอยากจะให้คลิปจบแค่นี้ ผมก็จะลาก playhead ตรงเนี้ยไปในตำแหน่งนี้เลยนั่นเองนะครับ เนี่ย เป็นในตำแหน่งเนี้ยที่ผมจบปุ๊บ คือตำแหน่งนี้เนาะ ก็คือตำแหน่งที่เราเห็นตรงนี้นั่นเอง คือเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเดียวกันนะ โอเค ทีนี้ผมต้องการที่จะให้คลิปมันตัดแค่ตรงนี้นะ ก็ง่ายๆครับผม กดคลิกไปที่คลิปวิดีโอนี้ของเราก่อนเนาะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะจากนั้นไปที่เครื่องหมาย ไอคอนกรรไกรตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บเห็นไหมพอเรากดปุ๊บเนี่ยคลิปก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองอันนั่นเองนะครับผมอ่าคลิปถูกแบ่งออกเป็นสองอันละ ทีนี้ผมไม่ต้องการอันด้านหลังตรงนี้ละ ผมไม่ต้องการตรงนี้แล้วนะผมก็จะกดปุ่ม delete หรือว่าปุ่มรูปถังขยะตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับกดปุ๊บเห็นไหม คลิปหายไปแล้วนะครับคลิปหายไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการตัดต่อแบบแรกเนาะหรือเราสามารถที่จะตัดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะก็คือเป็นการทริมคลิปนั่นเองนะหรือว่าเป็นการหุบคลิปนั่นเองนะผมวิธีการหุบคลิปเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับถ้าเรากดขยายเข้าไปดูตรงไทม์ไลน์ของเรานะพวกมันจะสังเกตเห็น ตรงหัวมุมมัน อุ้ย ตรงหัวมุม เล็กๆตรงนี้นะครับหัวมุมเล็กๆตรงนี้ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะพวกมันจะสังเกตเห็นมันจะมีรูปเครื่องหมาย ไปซ้ายไปขวาใช่ไหมครับเราสามารถได้กดจิ้มได้นะกดจิ้มตรงนี้ กดจิ้มค้างปุ๊บ เห็นไหมเลื่อนหุบได้เห็นไหม เลื่อนหุบเริ่มเข้าได้นะครับอันนี้ก็คือตัดคลิปละก็คือตัดคลิปเหมือนกัน แบบนี้เอง ง่ายๆนะสำหรับการ trim คลิปนั่นเองนะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่อยาก trim อยากจะตัดหัวตัดท้ายทำทำยังไงพี่เข้มก็ ไม่ยากเลยครับสมมติว่าผมต้องการที่จะตัดช่วงตรงนี้นะสมมติว่าผมต้องการที่จะตัดช่วงตรงนี้ กดเครื่องหมายตัดปุ๊บ อ่ะเราก็จะได้ช่วงตรงนี้เข้ามาแล้ว อันนี้คือโดนตัดแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ลบนั่นเองนะครับสมมติถ้าผมต้องการที่จะตัดด้านหลังอีกทำยังไงนะ ตัดช่วงหลังตรงนี้อีกทำยังไงก็กดเครื่องหมายตัดรูปกรรไกรอีก ปุ๊บ ทีนี้พอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเลือกคลิปที่เราตัดเนี่ยแล้วกดลบทิ้งไปนั่นเองนะครับผมก็วิธีการลบคลิปก็ง่ายๆครับกดจิ้มไปที่ส่วนที่เราไม่ต้องการนะเอานิ้วจิ้มไปเลยฮะ ถ้าจิ้มไม่ได้ก็ขยายนิดนึงนะโอเค จิ้มไปอันนี้ปุ๊บแล้วกดปุ่ม delete ตรงนี้ได้เลยกดปุ่ม delete ถังขยะตรงนี้ได้เลยปุ๊บอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันผมก็จะกดแล้วกดปุ่ม delete แค่นั้นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับการตัดเนี่ยก็ไม่ยากเลยเนาะใช้เครื่องหมายรูปกรรไกรตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการทิมคลิป หุบเข้าหุบออกก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการใส่เสียงเพลงให้กับตัวคลิปวิดีโอของเรากันนะครับผมก็ขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากเลยครับไปที่ตรงด้านซ้ายมือก่อนนะเหมือนเดิมเลยนะครับด้านซ้ายมือเล็กๆตรงนี้นะครับผม รูปดอกไม้ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับผมจริงๆแล้วเราสามารถที่จะใส่เพลงจากเครื่องของเราก็ได้นะหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยให้เราไปที่ตรงนี้ก่อนเลยครับ Storybox นะครับ Storybox ตรงนี้นะครับผมกดคลิกเข้าไปฮะ อ่า ทีนี้ทาง Storybox เนี่ยก็จะมีพวกเพลงอะไรต่างๆให้เราได้ใช้แบบฟรีๆก็มีนะครับแล้วก็แบบเสียเงินก็มีนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของพวก Storybox จะไปโหลดอะไรลองลองกดคลิกเข้าไปดาวน์โหลดดูแล้วกันนะครับผมที่เว็บ Storybox นะแต่สำหรับผมผมใช้แบบฟรีนะครับก็เดี๋ยวลองกดฟังดูสิอันนี้เนาะ อ่ะเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะครับผมชื่อเพลงชื่อ Inspiring Soft Background นะครับอันนี้นะครับผม อันนี้นะ วิธีการใส่เพลงนะครับผมก็ให้เรากดจิ้มคลิปวิดีโอนี้นะมาวางไว้ด้านใต้คลิปนะครับอ่าเอาวางไว้ด้านใต้นะ เห็นไหม คือตรงไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันจะมีหลายชั้นมันจะมีชั้นบนเห็นไหมชั้นบนก็อยู่ตรงนี้ ชั้นบนก็เอาไว้ใส่คลิปวิดีโอของเราเนี่ยวางทับลงไปด้านบนก็สามารถทำได้หรือเป็นด้านล่างนะครับด้านล่างก็เอาไว้ใส่พวกเสียงเพลงนั่นเองนะตรงนี้เอาไว้ใส่พวกเสียงเพลงนั่นเองนะครับผม กดจิ้ม เอามาวางไว้ด้านใต้ ปึ๊บเห็นไหม อาจจะลองเล่นคลิปนี้ดู โอเคสมมติเราต้องการแค่ประมาณนี้เนาะทีนี้ผมต้องการที่จะตัดช่วงด้านหลังตรงนี้ออกไปนั่นเองนะครับผมอยากจะตัดมันออกไปนะก็ขั้นตอนการตัดก็เหมือนเดิมเลยครับกดไปที่ตรงรูปกรรไกรตรงนี้ได้เลยนะครับผมกรรไกรปุ๊บ อ่ะอันนี้เพลงของผมโดนตัดแล้วเดี๋ยวผมขอไปเลือกคลิปวิดีโอแล้วก็ตัดเหมือนกัน แล้วจากนั้นผมกด delete ทั้งสองอันเลยอ่ะโอเคเห็นไหม ได้ละ โอเคทีนี้ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูในเรื่องของการ ปรับพวกเสียงอะไรต่างๆเนาะคือเพลงตรงนี้สามารถจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยนะ เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับผมหรือว่าจะตัดแบบไหนก็ตัดได้นะครับสำหรับเพลงตรงนี้นะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปรับเสียงกันนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกเสียงต่างๆที่มันอยู่ในคลิปวิดีโอสมมติถ้าเป็นคลิปวิดีโอที่ผมเดินตรงนี้ มันก็จะเป็นเสียงทะเลที่ผมเดินไปนั่นเองนะครับก็อาจจะมีเสียงคนเสียงอะไรบ้างเนาะก็สมมติถ้าเราอยากจะปรับเพิ่มลดเสียงนะครับผมเราต้องการที่จะปรับเพิ่มลดเสียงของเราเนาะ ก็ให้เรานะครับกดคลิกไปที่คลิปวิดีโอของเราตรงนี้นะครับผมจากนั้นกดปุ่ม ที่มันเป็นรูปปากกาเล็กๆตรงนี้นั่นเองนะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าทีนี้ให้เรากดไปที่ตรงรูปลำโพงเล็กๆตรงนี้นะครับผมปึ๊บ ทีนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมี volume ตรงนี้แล้วนะครับมี volume ตรงนี้เนาะ ก็ลดลงไปได้เลยครับจะลดหรือว่าจะเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่นะครับสมมติพอเราลดแล้วอ่ะแล้วเราอยากจะฟังว่าเสียงมันโอเคไหมก็กดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยเนาะ เผื่อใครทำคลิปนั่งพูดนั่งคุยอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับกดคลิกไปที่คลิปเราแล้วก็ปรับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้เพื่อที่จะดูว่าเสียงเราฟังชัดไหมเสียงดังพอไหมนั่นเองนะครับผมอ่า โอเค สมมติถ้าเราโอเคตามนี้แล้วก็ไม่ต้องกด save อะไรนะกด back กลับไปตรงปุ่มเล็กๆ back กลับตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย ด้านซ้ายมือเล็กๆตรงนี้ปึ๊บ แค่นั้นเองเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม ง่ายไหมง่ายไหมไม่ยากเลยเนาะคลิปอื่นก็เหมือนกันนะครับสามารถที่จะ ลดเสียงได้ตามใจชอบได้เลยนะครับผม โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวหนังสือกันนะครับผมก็สำหรับวิธีการใส่ตัวหนังสือก็ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยนะให้เราไปที่ตรงนี้ครับผมรูปตรงเครื่องหมายบวกเล็กๆตรงด้านซ้ายมือด้านขวามือเล็กๆตรงนี้สินะครับ กลมๆเล็กๆตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ข้างๆถังขยะนะข้างๆถังขยะนะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับอ่าจากนั้นไปที่ตรง overlay title นะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมทีนี้เราจะได้ตัวกล่องเล็กๆตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับตัวกล่องเล็กๆตรงนี้เข้ามาแล้วผมขอซูมเข้าไปหน่อยนะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะตัว text ตัวหนังสือตรงนี้เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับอันนี้เห็นไหม your text here ตรงนี้นะครับผมอ่า สมมุติถ้าตัวเพจของเราเลยเลยตัวหนังสือตรงนี้ไปแล้ว text ก็จะหายไปแล้วถูกต้องไหมเพราะว่า ตัวหนังสือเรามีแค่ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันอยู่ยาวๆก็ ลากแบบนี้ได้เลยนะเนี่ย ลากแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่า โอเคทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็ขอมาแก้ไขตัวหนังสือตัวนี้ของเราก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าตัวหนังสือตัวนี้นะ วิธีการทำนะครับผมก็ให้เรากดคลิกไปที่ตัว เทคตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นกดไปที่ตรงรูปปากกาเล็กๆตรงนี้นะครับผมกดคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าโอเค ทีนี้นะครับผมก็ให้เรานะครับกดดับเบิลคลิกไปที่ตัว text ตรงนี้ได้เลยนะครับดับเบิลคลิกไปที่ตัว text ตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมเราก็จะสามารถที่จะพิมพ์ได้แล้วนั่นเองนะสมมติถ้าผมพิมพ์คำว่า เปลี่ยนภาษาไทยสวัสดี สวัสดีครับ อ่าสมมติเป็นสวัสดีครับแบบนี้แล้วกันเนาะ จากนั้นกดปุ่ม done นะครับโอเคเรียบร้อย ทีนี้ตัว text ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยนะเอานิ้วจิ้มเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยนะครับหรือว่าจะขยาย ขยายอยู่ตรงนี้นะขยายอยู่ตรง ด้านขวามือตรงนี้นะครับซ้ายตรงนี้ขยายปุ๊บเห็นไหม หรือว่าจะเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงธนบุรีตรงนี้กดปุ๊บ ก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะ ลองเลือกเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับผม สำหรับผมผมชอบฟอนต์สุขุมวิทมีไหมอ่ามีโอเค ผมชอบฟอนต์นี้สุขุมวิทเซตโอเค ก็เลื่อนหุบตามใจชอบได้เลยนะครับตรงนี้ สมมติผมเอาไว้ตรงด้านซ้ายมือแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้ขอเป็นสีมันนิดนึงเป็นสีก็ไปที่ face color ตรงนี้นะครับผม ขอเป็นสีดำปึ๊บเรียบร้อยโอเคสวัสดีครับแบบนี้ แค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆเนาะจากนั้นก็กดปุ่ม back กลับมาครับ เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ละ โอเค ทีนี้ไอ้ตัว text ตรงนี้เราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะทำซับเนาะก็ ทำแบบนี้แหละแต่ก็อาจจะย่อให้มันเล็กๆลงมาแบบนี้ ย่อให้มันเป็นขนาดเล็กๆ ประมาณแบบนี้แล้วก็เอามาใส่ตรง ด้านล่างตรงนี้นั่นเอง ก็สามารถที่จะเป็นซับได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับการใส่ตัว text นะครับผมง่ายๆไม่ยากนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา text ตรงนี้สามารถใส่ได้เลยนะ โอเค ทีนี้พอเราใส่ text แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการใส่ตัว Effect Transition ให้กับมันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะวิธีการใส่ Effect Transition เนี่ยก็ง่ายๆครับผมง่ายๆนะ กดไปตรงนี้ครับ กดไปที่ตรงด้านซ้ายมือเหมือนเดิม ซ้ายมือตรงนี้นะ ซ้ายมือนะครับผม จากนั้นกดไปที่ตัว Transition ครับ อ่าทีนี้เราจะเจอ Transition ตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับผม ก็สำหรับผมส่วนใหญ่ที่ใช้ก็เป็น Cross Dissolve ตรงนี้นะครับ Cross Dissolve ตรงนี้นะ กดจิ้มนะครับ กดจิ้มค้างนะ แล้วก็เอามาวางไว้ช่วงระหว่างรอยต่อของคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ปึ๊บ พอเราวางแล้วเนี่ยลองสังเกตดูนะ เราจะได้สีม่วงๆกล่องๆเล็กๆ สีม่วงๆตรงนี้เข้ามานะครับ กล่องเล็กๆสีม่วงๆตรงนี้นะ จากนั้นกดปุ่ม play ได้เลยฮะ เห็นไหม ดูคลิปวิดีโอของเรานะ ฟืบค่อยๆ fade แบบนั้นเองนะครับผม ก็ไม่ยากเลยนะสำหรับการทำให้คลิปวิดีโอมาค่อยๆ fade แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็สมมติถ้าเราตัดต่อเราพอละ เราใส่เทคตรงหนังสือได้ เราตัดคลิปได้แล้ว เราใส่เสียงเพลงได้แล้วนะครับผม ทีนี้เราอยากจะมา Export ไฟล์เนี่ยหรือว่าต้องการที่จะเซฟไฟล์เนี่ยลงเครื่องของเรากันนะครับผม วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับ ให้เราไปที่ตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับผม รูปขวามือเล็กๆตรงนี้ ข้างๆฟันเฟืองตรงนี้นะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า โอเค จากนั้นนะครับผมไปที่ตรง Movie ตรงนี้ครับ ไปที่ตรง Movie ตรงนี้นะ โอเค จากนั้นนะครับผมไปที่ตรง Photo ตรงนี้ ไปที่ตรง Photo อ่า โอเค ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกเนาะว่าเราต้องการที่จะเอ่อ export เป็นแบบไหนนะครับผม ก็สำหรับ resolution ก็จะเป็น โฟร์ เค ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Full เอช ดี ก็ได้ ก็แล้วแต่ชอบนั่นเองนะครับผม อ่า โอเค frame rate ก็แล้วแต่ที่เราสร้างตัว โปรเจกต์ของเราขึ้นมานะว่าเราสร้างโปรเจกต์ที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผม โอเค ทีนี้ไปดูที่ตัววิดีโอของวิดีโอคุณภาพตรงนี้นะครับวิดีโอคุณภาพตรงนี้จะเป็น Economic ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสูงๆก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผม อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็ง่ายๆเลยครับ กดกดไปที่ตรงนี้ครับผม รูปขวามือลูกศรเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้นะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ แค่นี้เอง เครื่องเราเนี่ยก็จะทำการโหลดแล้วก็เซฟตัววิดีโอที่เราตัดต่อเนี่ยลงเครื่องมือถือของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยตัว LumaFusion นะครับสำหรับตัว iPhone หรือว่า iPad นั่นเองนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆที่อยากจะเอาไปทำอาชีพ หรือว่าเอาไปทำคลิปลง YouTube สร้างรายได้อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับผมก็ คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คลิปนี้ หรือว่า ทักมาถาม ไลน์ แอด KEM LIFE ก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครกำลังสนใจในเรื่องของคอร์สตัดต่อวิดีโอของผมนะสามารถที่จะเข้าไปดูลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ KEM LIFE ดอท คอม ได้เลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับถ้าคุณชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ